สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้ Ford Ranger ใหม่จ้ะ มาใส่ ชุดลากเรือนะคะ ชุดลากเรือแบบเสริมกันชนหลัง คือมีกันชนเดิมแล้วก็ลูกค้าไม่อยากเอาออกนะคะ เราก็ใส่เป็นตัวเสริมเหล็กข้างหลังได้ ข้างล่างเนี่ยค่ะ จะมีตัวเสริมเหล็กให้นะคะ เป็นท่อนเดียวเลยนะคะลูกค้า เอาไว้ลากเรือ คือปกติกันชนที่มีหัวบอลลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นกันชนเหล็ก ถ้าลูกค้าเคยเห็นปกติก็จะเป็นกันชนหลังออฟโรดเหล็ก คือต้องเปลี่ยนกันชนหลังตัวเดิมของลูกค้าออก แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือทำพิเศษ ขึ้นมาก็จะเป็นตัวเสริมเฉยๆ โดยที่ไม่ เอากันชนเดิมของรถออกนะคะ ลูกค้าสนใจจะใส่กับรถรุ่นไหนก็สามารถใส่ได้ Fortuner MPV อย่างเงี้ยก็มีทำให้นะคะ สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า แหม่มสติ๊กเกอร์ลำปาง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ